คุณเคยจินตนาการถึงคนคนหนึ่งที่ถูกขนานนามว่า ฉลาดที่สุดในหมู่คนรวย และรวยที่สุดในหมู่ผู้รอบรู้บ้างไหมครับ
โอ้ยแค่ฟังก็เหมือนตัวละครในซีรีส์ฝรั่งแล้วค่ะ perfect แบบไร้ที่ติใช่ไหมคะ
ในแง่สมองน่ะใช่เลยครับ แต่ในชีวิตจริง เขาเป็นคนที่ขี้อายที่สุดในจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้ ถึงขั้นสร้างบันไดหลังบ้าน เพิ่มขึ้นมา เพื่อจะได้ไม่ต้องเดินสวนกับแม่บ้านตัวเองครับ
ฮะ สร้างบันไดเพื่อหลบแม่บ้าน คนนี้คือใครคะเนี่ย
เขาคือเฮนรีคาเวนดิชครับ นักวิทยาศาสตร์แห่งศตวรรษที่ สิบแปด ผู้ที่ทั้งโลกต้องยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะที่ถูกซ่อนไว้ และวันนี้จะพาทุกคนไปดูว่าทำไมคนที่ไม่กล้ามองหน้าใคร ถึงกลับเป็นคนที่วัดน้ำหนักโลกได้ครับ
คาเวนดิชเกิดในครอบครัวชนชั้นสูงค่ะ บ้านรวยระดับที่เขาไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตก็ยังไหว
แต่แทนที่จะเอาเงินไปเที่ยวไปปาร์ตี้ คาเวนดิชกลับใช้เงินไปกับสร้างห้องทดลอง อยู่กับกล้องดูดาว กับขาแกะที่เขากินทุกเย็นเป็นเวลาหลายสิบปี
แล้วถ้าเป็นคนรับใช้ผู้หญิงล่ะคะ
เขาจะไม่พูดด้วยเลยครับ เขียนโน้ตสั้นๆ วางไว้ที่โต๊ะ แล้วเดินหนี และถ้าเผลอเดินสวนกับแม่บ้านนะครับ แม่บ้านจะโดนไล่ออกทันที คือจริงจังในระดับที่สร้างบันไดหลบผู้หญิงขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่ง
โอ้โห เรียกว่าเขากลัวผู้หญิงระดับสร้างโครงสร้างใหม่เลยนะคะ
ความกลัวสังคมของเขาเนี่ยแหละครับ กลายเป็นจุดแข็งที่ผลักดันให้เขาเป็นนักทดลองที่แม่นยำที่สุดในยุคนั้น
ยังไงคะ
เขาเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างในชีวิตประจำวันเป๊ะมากๆ ต้องเดินเส้นเดิม กินของเดิม เจอคนเดิม หรือไม่เจอเลยจะดีที่สุด พอมาอยู่ในห้องทดลอง เขาก็ควบคุมทุกตัวแปรในระดับ แม้แต่ลมหายใจก็ห้ามเข้าไปป่วนการทดลอง